สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ไนน์ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ไนน์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอ แล้วก็แม่หมอต้าด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัว สามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเราเป็นชื่อเดียวกันนะคะ ทักเข้ามาเพื่อสอบถามค่าบริการหรือนัดหมายเวลาได้เลยค่ะคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมของชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของงานเงินความรักด้วยไพ่ออราเคิลและหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวกุมในเดือนเมษายนนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำนายจากดาวประจำตัวกันก่อนเลยนะคะ ดาวประจำตัวของราศีกุมเนี่ยคือดาวราหู ซึ่งพระราหูย้ายราศีแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ เข้าสู่เรือนสหัชชะนั่นเองนะคะ แสดงว่าชาวกุมเองเนี่ยเดือนนี้จะค่อนข้างอยู่ไม่ติดบ้านนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะไปสหัชชะก็คือมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวกับเพื่อน หรือต้องมีเกณฑ์ที่จะเดินทางติดต่อสื่อสาร และค่อนข้างที่จะอยู่ในวงสังคม พบเจอสังคมเดินทางนะคะ ท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับฟรีแลนซ์นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศนะ หรือเกี่ยวข้องกับสายงานกลุ่มเซลล์ กลุ่มที่ต้องออกไปติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะ ถือได้ว่าคึกคักมากๆเลยทีเดียวนะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเมื่อดาวราหูดาวประจำตัวสัมพันธ์กับดาวพระพุธที่มาจากเรือนปุตตะมรณะนะคะ มันหมายความว่าระมัดระวังในเรื่องของความประมาทเลินเล่อต่างๆ ในเรื่องของคำพูดที่อาจจะสร้างอรินะคะ จากอ่าสร้างศัตรูนะคะ จากเรื่องของเพื่อนได้นะคะ เพราะมันมาจากเรือนสหัชชาและเป็นคู่พุธราหูนะคะ ระวังการผิดใจกับเพื่อนเพราะเรื่องของคำพูด หรือคุณมักจะเจอคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากตัวคุณนะ โดยเฉพาะบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ต้องระมัดระวังให้มากๆนะ รวมถึงเกณฑ์การประมาทพลาดพลั้งต่างๆนะคะ อุบัติเหตุเกณฑ์การเฉี่ยวชนการเดินกระทงกระแทกอะไรแบบนี้ต้องระวังนะคะ หรือการล้มหุ้นลงทุนกับบริวารคนอายุน้อยกว่า มีปัญหาในเรื่องของบุตรหลานลูกน้อง รวมถึงการจะรับพนักงานคนใหม่เข้ามาทำงานเนี่ยอาจจะต้องเลยเดือนเมษายนไปก่อนนะ หรือคิดริเริ่มที่จะเดินทางท่องเที่ยวลงทุนอะไรต่างๆนานาอาจจะต้องรอให้ดาวพุธย้ายไปจากราหูซะก่อนนะคะ ถึงจะมีความราบรื่นขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ ดาวการงานนั้นคือดาวพระอังคารนั่นเองนะคะ ทับลัคนาเลยนะคะ แสดงว่าลมบุรพามาถึงคุณแล้วนะคะ ใครที่ว่างงานมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะจ๊ะ ชาวราศีกุมนะ และงานค่อนข้างที่จะล้นมือเลยทีเดียวการงานนั้นมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดีเลิศมากๆเลยนะคะ การงานนั้นสัมพันธ์มาถึงเรื่องของคนอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับในเรื่องของฐานเงินเดือนด้วยนะคะ และ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับงานอิสระงานฟรีแลนซ์หรืองานเสริมงานจ็อบเข้ามานะคะ มีงานในเรื่องของต่างๆนานาหลากหลายโดยเฉพาะงานฟรีแลนซ์นั้นเด่นมากๆเลยใครที่รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จในเรื่องนี้ใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลรอคอยการไปติดต่อต่างประเทศอยู่การเดินทางไกลอยู่หรือรอคอยการโยกย้ายกลุ่มงานข้าราชการต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคะหรือมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามาด้วยนะใครที่ว่างงานมีเกณฑ์ที่จะได้เรียกสัมภาษณ์มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานหรือมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะคะในเรื่องงานของชาวราศีกุมเองและดาวอังคารทับลัคเนี่ยคุณจะค่อนข้างที่จะมีความขยันมีไฟในเรื่องของการทำงานสัมพันธ์กับเรือนพันธุด้วยนะคะคืออาจจะหมายถึงการงานของคุณนั้นจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจกงสีคนในครอบครัวอาจจะช่วยแนะนำงานให้หรือมีโอกาสที่จะได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบงานในครอบครัวด้วยนะคะการงานถือได้ว่าปลอดโปร่งแล้วก็เป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมเองนะ ต่อมานะคะต่อมาในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักของชาวราศีกุมสำหรับคนมีคู่ก่อนนะคะความรักของคุณนั้นนะคะเนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะดาวปัตตนินั้นสถิตในเรือนกดุมภะร่วมกับดาวพฤหัสคู่มิตรใหญ่แบบนี้นะคะเรียกได้ว่าคนรักนั้นถือได้ว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นเหมือนแม่พระเป็นเหมือนที่พึ่งที่ปรึกษาทางใจให้คุณและการเงินนั้นยังสัมพันธ์มากับคนรักด้วยนะคะคนรักเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลืออุปถัมภ์กันในเรื่องของการเงินนะหรือติดต่อค้าขายอะไรก็ตามแต่ให้ติดต่อผ่านเพศตรงข้ามหรือคนรักนั้นจะช่วยทำให้การเงินของคุณนั้นคล่องตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ของทางคนรักด้วยนะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายที่มาจากคนรักของคุณนะคะคุณค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความเครียดหรือทัศนคติอะไรบางอย่างมันอาจจะมาจากเรื่องครอบครัวเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของสังคมรอบตัวหรือในเรื่องของภาระหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องที่คุณต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะเพราะอิทธิพลของดาวพระเสาร์นั้นยังส่งแรงเอื้อมนะคะ มาถึงดาวพฤหัสแล้วก็ดาวความรักของคุณด้วยนะก็ยังถือได้ว่าเป็นในแง่ที่ดีมากกว่าแง่ไม่ดีนะคะให้ลองไปปรับเปลี่ยนแก้ไขโดยการโยกย้ายที่อยู่อาศัยปรับเปลี่ยนในเรื่องของทิศทางการนอนหรือไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางจัดในเรื่องของหิ้งพระใหม่และหาโอกาสไปล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่นะคะไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ไปกราบเท้าล้างเท้าท่านนะคะอานิสงส์นี้จะช่วยหนุนส่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณให้ดีมากขึ้นด้วยอาจารย์ ต่อมานะคะสำหรับชาวราศี กุมนะคะที่โสดอยู่นะคะดูซิว่าในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีกุมที่โสดอยู่นะคะ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะพบรัก กับคนที่เพิ่งเคยเลิกลาหย่าร้างมา หรือคนที่มีตำหนิ และก็มีเกณฑ์ที่จะพบรักกับชาวต่างชาติด้วยนะคะ ดาวศุกร์ทับตัวนะคะ มันหมายถึงว่าคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีแม่สื่อแม่ชัก ต้องมีแม่สื่อแม่ชักในเรื่องของความรักนะ รวมถึงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักนะคะ จากเรื่องของสังคม การติดต่องานนะคะ และ จากเรื่องของการเงินหรือการไปติดต่ออะไรเกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะ ทำให้คุณได้พบรักนะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจนสักนิดนึงนะ ดูคลุมเครือ เขาอาจจะดีกับเราในช่วงแรกๆนะคะ แต่พอไปไปมาๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะเหมือนกับไม่ลงตัวไม่ลงรอยนะ ด้วยอิทธิพลของดาวพุธราหู คุณอาจจะเจอคนที่พูดไม่ตรง มีอะไรหมกเม็ด ปิดบังซ่อนเร้นคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานมาก จนอาจจะไม่ได้มีเวลามาเจอคุณนะคะ หรือเขามีความลับอะไรบางอย่างที่ไม่เปิดเผยกับคุณนะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะเอาแน่นอนไม่ได้นะคะ คนคนนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ แต่เป็นคนที่เก่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะภาพลักษณ์ดีคุณสมบัติดี ฐานะการเงินดี แต่นิสัยส่วนตัวอาจจะค่อนข้างเอาแน่เอานอนไม่ได้ เอาแต่ใจตัวเอง และมีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณนะคะ ต้องระวังการเจอความรักที่ไม่ถูกต้อง ผิดศีลธรรม หรือเรื่องของรักสามเศร้าด้วยนะจ๊ะ ชาวกุม และต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม เมื่อดาวพฤหัสจะยกย้ายนะคะ เข้าไปสู่ราศีมีนนะคะ ในเรือนกระดุมพระลาภะทั้งเงินทั้งโชคก็มาจัดเต็มนะคะสำหรับชาวราศีกุมเรียกได้ว่าลมบูรพาในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ เปิดดวงแล้วนะคะ จะมีในเรื่องของช่องทางใหม่ๆ และโชคลาภเข้ามานะจากดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่จากเรือนปัตตนิคือเพศตรงข้าม ผู้ใหญ่ที่มีอายุเป็นเพศตรงข้าม จากเรื่องของการเรียนการศึกษาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนนะคะ ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะ ในเรื่องของการเงินหรือการหารายได้เพิ่มนะคะ แต่ดาวพระเสาร์นั้นยังส่งอิทธิพลถึงเรือนกระดุมพระอยู่นะคะ ถึงแม้เงินจะดีขึ้น แต่ชาวราศีกุมเองก็อาจจะยังมีค่าใช้จ่ายหรือหนี้สินเก่าๆอยู่จากเรื่องครอบครัวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินหรือมีหนี้เกี่ยวกับเรื่องของหนี้ในครัวเรือนเกิดขึ้นนะคะ และอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องเดิมๆ ซ่อมรถก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอันนี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของประกันรถ ประกันสุขภาพ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงปลายเดือนด้วยนะจ๊ะ และต่อมานะจ๊ะในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะสำหรับชาวราศีกุม สิ่งที่คุณนั้นต้องระวังนะคะ คือเรื่องของฟืนไฟนะคะ ในบ้านเรือน ให้ทำอะไรอย่าลืมเสียบปลั๊กอะไรเอาไว้หรือหุงข้าวอะไรไว้ต้องเช็คในเรื่องของฟืนไฟให้ดีนะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดในเรื่องของ ไฟไหม้นะคะ หรือไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรได้ในบ้านในครัวเรือนของคุณ บางคนก็จะมีเกณฑ์ลืมกุญแจนะคะ หรือทำกับข้าวไว้แล้วก็อาจจะลืมปิดแก๊สอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ สุขภาพนั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบความร้อนในร่างกาย ความดัน คุณเป็นคนที่ทานน้ำน้อยหรือทานอาหารไม่ค่อยจะครบห้าหมู่นะคะ ต้องรับประทานหรือใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินสักนิดนึง พยายามดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ลดอาหารที่ค่อนข้างจะรสจัดหรือเผ็ดร้อน สุขภาพที่เกี่ยวข้องกับโรคประจำตัวเก่าๆ มีเกณฑ์จะกลับมากำเริบอีกนะคะ รวมถึงสุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของความดันระบบกระเพาะปัสสาวะหูรูดต่างๆนะ และสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยจากคนในบ้านในครอบครัวด้วยนะจ๊ะ มีทั้งเกณฑ์สุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุที่อุบัติเหตุด้วยนะ ฉะนั้นแล้วจะต้องใส่ใจในเรื่องของความร้อนฟืนไฟแก๊สหุงต้มในบ้านเรือนในครัวเรือนให้ดีนะจ๊ะ มาถึงในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภของชาวราศีกุมนั้นจะมาจากเรื่องโชคจากความเสน่หาหรือเพศตรงข้ามนั่นเองนะคะ ความรักที่เคยมีปัญหาความรักที่เคยทุกข์ระทมในเดือนนี้ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยดาวศุกร์ทับรักขนาดนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักหรือพบเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามามีเกณฑ์ที่จะเนื้อหอมมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แต่ระมัดระวังสักนิดนึงนะ เพราะความรักที่เข้ามาจะเป็นพิษได้นะ หรือความรักนั้นอาจจะดีในระยะสั้นๆ ตรงนี้อาจจะต้องไปพิจารณาในระยะยาวหรือในพื้นดวงอีกทีนะคะ เอาเป็นว่าโชคนั้นจะมาจากเรื่องของเพศตรงข้าม ความเสน่หาและความสวยความออร่านะคะ ในตัวคุณนั่นเองค่ะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงนะคะ ของชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ และใครที่ดูดวงในนี้แล้วยังไม่จุใจอยากจะเช็คดวงแบบ Exclusive อ่า Exclusive นะคะ หรืออยากจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ